สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะในคลิปนี้เราอยู่กันในคลิปส่อง Tournament กันอีกเช่นเคยครับผมซึ่งนี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ 25 และโอ้ไกลเหมือนกันนะ สัปดาห์นี้มีผู้แข่งขันเนี่ย น้อยลงอีกแล้วครับผมเหลือแค่ 679 คนเท่านั้นนะฮะเรียกได้ว่าที่คนน้อยเนี่ยอาจจะเพราะว่าเบื่อ meta ก็ได้ อาจจะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่เบื่อ meta อาจจะเป็นหลายๆคนแหละเบื่อ meta จริงๆอะมองตรงๆแค่หน้านี้ก็คือชัดเจนนะฮะแต่ถ้าไปดู meta เกมกันเนี่ย เป็นงี้ ตั้มเรียบร้อย deck ที่นิยมที่สุดคือ deck เดิมกิราติน่าดักไดผู้ใช้ 230 คนหรือว่า 33.77% ครับ 1 ใน 3 ของ Tournament เป็น deck กิราติน่าแล้วก็ดักไดและผลงานเนี่ย win rate อยู่ที่ 52.64% คือคนเล่น1ใน 3 win rate ยังเกิน 50% อีก คือมันเกินควบคุมไปแล้วฮะ เรียกได้ว่าสุดจริงสุดจัดนะฮะ ไม่มีใครล้มเขาได้จริงๆตอนนี้ อันดับที่ 2 เนี่ยเป็น deck เกียร์รอสกับมานาฟี่ผู้ใช้ 70 คนนะฮะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 10%เท่านั้นฮะ แถม win rate เนี่ยน้อยกว่า deck อันดับ 1 อีก 48%เท่านั้นนะเรียกได้ว่าไม่มีใครควบคุมเขาอยู่จริงๆกีราติน่าดักไดตอนนี้ แต่ตอนก็ยังพอไหวครับ อันดับที่ 3 เป็น Tournament นะครับผมเป็น deck แมกนีโซนแล้วก็เหมียวสกาลาด้านะฮะมีผู้ใช้ 62 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 9.1% win rate อยู่ที่ 47%ครับ ถือว่าพอไหวนะฮะ แต่เอาจริงๆ อันดับ 1 มันเวอร์เกินว่ะผมไม่ควบคุมไม่ได้แล้วอะโอเค ต่อมาก็คือผู้ใช้พอๆกันและ 24 23 คนนะ คือดอนไฟเยอร์ win rate อยู่ที่ 46%ก็น้อย ต่อมาเป็นกีราติน่ามิวทูครับผม 24 คนเท่ากันแต่ win rate เหลือแค่ 32%เท่านั้นเรียกได้ว่าอาการหนักเหมือนกันครับสำหรับ deck นี้ เพราะว่าดาร์กไลมันเกินควบคุมจริงๆครับ ไม่ไหวนะ ต่อมาก็คือเกลเลตฮิมอรีนี่แหละ มีผู้ใช้ 23 คน แต่ win rate เหลือแค่ 31%ซึมนะครับเรียกได้ว่ากิราติน่าดาร์กไลมันเอาเกินไปนะ เราเอาเขาไม่อยู่จริง พอมาดู matchup กัน เอาจริงคลิปนี้โชว์ matchup แค่3 deck แล้วกัน deck อื่นคนน้อยมากๆแล้วอะไม่มีอะไรจะพูดอะคนมันน้อย คนเล่นน้อย คนลง Tournament น้อย คนใช้กีราติน่าดาร์กไลเยอะมากเกินไป มา deck กีราติน่าดาร์กไลครับผมจะเห็นได้ว่า matchup เนี่ย ใช่ เขาแทบไม่แพ้ deck ไหนเลยครับ mirror match คือมัน mirror match อะไม่นับเนาะ พอเจอกับเกียร์รอสมานาฟี่เนี่ย ก็ win rate ไม่ถึง 50 หรอก แต่ก็สูสี แล้วก็ด้วยตัว deck เนี้ยมันก็ไม่ได้เยอะมากนะ มันอันดับ 2ในทัวร์แหละ แต่ว่าอันดับ 1 คือมันเยอะเกิน อันดับ 3 ก็เจอกับไมโซนเหมียวสกาด้าเรียกได้ว่าชนะได้ชิวๆนะ แม้ตัวดักไลแล้วก็กีราติน่าเองเนี่ยจะแพ้ทางด้านของแมวก็ตาม แต่ก็ยัง win rate ใช้ได้เลย เจอกับดอนเนี่ย 40%ก็ดอนมัน one shot ได้หมดแหละ ก็แล้วแต่มือดอนเลยว่าดอนเขาได้ขึ้นร่าง 3ไหมนะฮะ เจอกับอาซูสกับคานิวาย ก็ชิวเจอกิราติน่ามิวทูก็ชิวเจอเกลเลฮิมารีก็ชิวเจอแมกนิโซนสกาโมดี้ก็ชิว แต่ว่า deck เนี้ยมันแพ้แมวพึ่งอยู่แล้วแต่แมวพึ่งใน meta มันน้อยไปหน่อยนะก็เลยไม่ได้มีผลอะไรกับ deck นี้หรอก deck นี้มันเวอร์เกินไปแล้วนะฮะ ต่อมาคือ deck เกียร์ลอสมานาฟี่ใน meta ที่ไฟฟ้าน้อยมากมาดูกัน win rate เมื่อเจอกับกิราติน่าดาร์กไลถือว่าใช้ได้ mirror match ไม่นับ พอมาเจอแมกนิโซนกับแมวเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยอยู่พอสมควรเพราะว่าแมวมันตีร้อนแรงนะฮะแล้วก็แมกนิโซนก็ตีร้อนแรงเหมือนกัน แต่แมวกับแมกนิโซนเนี่ยมันก็โดนดอส one shot ได้ แต่ว่าอาจจะคิดว่าอาจจะขึ้นดอสไม่ทันพาวเกียร์โดนไปก่อนคอยคิงตั้งไม่ไหวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเลย win rate ไม่เยอะนะฮะมาเจอกับแมกนิโซนกับแมวนะฮะ เจอกับดอนไหวชิวเจอเกียร์แต้มิทูก็ไหวชิว จะมีแมกนิโซนกับสกาโมดี้ deck นี้ค่อนข้างไวนิดหน่อยก็เลยอาจจะไม่ถึง50นะครับ ที่เหลือชิว ก็นั่นแหละ ผู้อ่านทัวร์นี้ท้อแท้โอเคมาที่ deck แมกนิโซนกับแมวครับ เจอกับกิราติน่ามิวทูไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะ mirror match ไม่นับเจอดอสกับมานาฟี่ก็ไหวชิว เจอดอนไฟเยอร์ก็ไหวชิวเจอเกลเล็กฮิมารีก็ไหวชิว จะมีแพ้ก็แค่แมกนิโซนสกาโมดี้แล้วก็แลมพาลูคานะ เป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งนะฮะแต่นั่นแหละ เจอ กิราติน่าดาร์กไลไม่ไหวจริงๆฮะให้ดูอีกรอบนี่1 ใน 3ของ Tournament คือ deck นี้แล้ว win rate มันเกิน50ด้วย มันเวอร์ไปนะฮะ แล้วถ้าทุกคนไปดูที่ top 32กันเนี่ย ตั้ม นี่ครับ32คนแรกเป็นกีราติน่าดาร์กไลไปแล้ว19คนนะ กีราดอน EX เหลือแค่3ชัยศาสตร์ EX เหลือ2แมวพึ่งเหลือ2ที่เหลืออีก6เป็น deck อื่นๆนะฮะพอตัดมาที่ top 16เนี่ย ใช่ครับ กีราติน่าดาร์กไล ยังเยอะเหมือนเดิมครับ11คนนะโอ้โหหนักเกินจริงๆ Tournament นี้ไม่ไหวแล้วก็ที่เหลือเนี่ยคืออย่างละ deck หมดเลยครับที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเกียร์ลอส EX บาสทอย EX นี่น่าสนใจนะเต่า เขาขึ้นมาที่เท่าไหร่ที่5เลยนะเต่าเดี๋ยวไปดู decklist เต่ากันนะฮะแล้วก็มีดอน1คนนะครับแมกนิโซนกับแมว1คนแล้วก็แมกนิโซนกับกิราติน่าอีก1คนนะฮะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ top 16เดี๋ยวเราไปดู decklist ของ top 8กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมพาสว่าผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผมก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัยบริการรวดเร็วแบบด่วนจีการตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คนเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสอบถามราคาก่อนได้เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงินแต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ LINE แอดของทางร้านได้เลยเปิดให้บริการทุกวัน 24 ชั่วโมงไม่มีหยุด มากันที่ decklist ของ top 8 นะ ซึ่งคลิปนี้ผมจะพูดแบบไวโคตรๆเพราะว่า ใน top 8 เนี่ย มันมีแต่กีราติน่าดาร์กไดจะมี deck แปลกปลอมแค่ 2 deck เท่านั้นนะฮะ ก็ top 8 คือ deck ดาร์กไดกีราติน่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเทรนเนอร์เนี่ยแล้วแต่คนเลย อย่างเช่นอันดับ 8 เขาใส่แบบนี้ใช่ไหมเลส1ซาบิน่า1ซาด้า1อะไรแบบเนี้ยมา2คนนี้มา2พออันดับ 7 ปุ๊บ ก็ยังมา 2 อยู่เหมือนกันนะฮะ อันดับ 6อย่างเงี้ยเขาใส่มา1แหละ คือการ์ดเทรนเนอร์แต่ละคนมันแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ แต่ Pokemon เนี่ยยังไงก็ต้องเป็น2คนนี้ ถอยไม่ได้ อันนี้ 8 7 6 นะครับอันดับ 5 เป็น deck เต่าครับผมกับมานาฟี่แล้วก็ฟรีเซอร์แบบธรรมดา1ใบนะ วิธีเล่น deck นี้ก็คล้ายๆกับ deck ดอสกับมานาฟี่แหละ แต่ว่าแค่เปลี่ยนตัวหลักจากกิราดอสเนี่ยเป็นเต่า แล้วก็เปลี่ยนจากพาวเกียร์เนี่ยเป็นฟรีเซอร์ EX นะฮะ ต้นเกมก็แน่นอนว่าต้องเอามานาฟี่เนี่ยยืน ramp ให้เต่าแล้วก็ฟรีเซอร์ไปก่อน ถ้าฟรีเซอร์เล่นได้ก็ค่อยเอาฟรีเซอร์ไปเล่น ระหว่างนั้นก็รอปั้นเต่าขึ้นร่าง 3 เราใส่การ์ดหาของอย่างนันจาโมมา1แล้วก็โปเกคอมู1ด้วยนะ deck นี้ติดคาซึมิแค่1พอ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเราเปิดมานาฟี่ได้คาซึมิไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ สามารถเอาสล็อตเนี่ยไปใส่การ์ดใบอื่นได้ อย่างเช่นพวกผ้าคลุมอีระทันจาโมมาใส่เลสมาใส่อะไรอย่างนี้นี่แหละ ก็ค่อนข้างน่าสนใจที่เต่ามันโผล่มาได้ถึงอันดับที่5นะฮะเรียกได้ว่าไม่ได้เห็นนานมากสำหรับบาสทอยหรือว่าคาแม็กของเราครับผมก็ค่อนข้างดีใจที่โผล่มานะ ใน META ที่เต็มไปด้วยดาร์กไลกิราติน่าแบบนี้นะครับ แต่เขาได้อันดับ5ก็ถือว่าไม่แย่เลย ติด top 8ได้ก็เก่งแล้วอะ พอขึ้นอันดับ4เนี่ย เหมือนเดิมครับ ดาร์กไลกิราติน่าอีกแล้ว list ก็นั่นแหละเหมือนเดิมๆอะใส่ Pokemon 4ใบแล้วก็เทรนเนอร์แล้วแต่ชอบ อันดับ3เหมือนเดิมครับคนนี้ติดล็อกเก็ตมา1ใบแค่นั้นเลยอะ คือสัปดาห์นี้คือมีแต่ deck นี้จริงๆครับ อันดับ2เป็น deck เกียร์ดอสกับมานาฟี่ครับ ก็โผล่มาสัก deck หนึ่งก็คือดีแล้วนะโผล่มา <laughs> ไม่ไหวจริงว่าสัปดาห์นี้ เล่นเหมือนเดิมมานาฟี่แลมจี้ให้ปลาให้พาวเกียร์ขึ้นไปเล่นก่อน เล่นดอสได้เล่นจบเลยนะแค่นี้ไม่มีอะไรมาก ติดคาซึมิ1ใบพอ เพราะว่า deck นี้ก็ไม่ได้อยากใช้คาซึมิหนักเท่าไหร่หรอกมันค่อนข้าง RNG เอาสล็อตไปใส่มาใส่ของมาใส่ผ้าคลุมใส่หมวกก็ยังดีกว่า คือคาซึมิมันลุ้น high roll ได้นั่นแหละ ถ้าเราคาซึมิออกหัวสัก1สัก2เนี่ยคือคุ้มมากๆแล้ว โอเคอันดับ2ประมาณนี้ แชมป์เป็น Tournament ครับผมป้าบ เห <laughs> มือนเดิม กิราติน่าดักไดเหมือนเดิมเลยฮะ ครับผมไม่มีอะไรจะพูดอะเอาเป็นว่าจบแค่นี้ครับผมสำหรับ deck top 8บ๊ายบาย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิป2 Tournament ในสัปดาห์นี้เรียกได้ว่าท้อแท้กับ meta เกมเหลือเกินนะคนลง Tournament ก็น้อยลงนะ อาจจะเพราะว่ามันไม่สนุกเหมือนแต่ก่อนแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเราเจอหน้ากิราติน่าดักไลเยอะเกินจริงๆครับมันทำให้เกมไม่สนุกเท่าไหร่นะบวกกับว่ามี rank ด้วยทุกคนก็คงเล่น rank จนเอียนแล้วหรือเปล่าเลยแบบไม่อยากลง Tournament แล้ว ก็ความหวังของเราก็คือแพ็คหน้าจะมีใครมาล้มกิราติน่าไหมแล้วก็จะสนุกไหมนะลองรอลุ้นกันแล้ววันนี้ผมHasaWaขอตัวลาไปก่อนใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับ